สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตต่อที่ Certificate 3 Week 2 ของ Cookery Course นะ ก็คือต่อจากคราวที่แล้วที่เราเรียน Food Safety ใช่ไหมคราวนี้เปิดมาถึงวันจันทร์ก็คือสอบเลยจ้า ทีนี้เขาให้มาสอบแบบตามตารางเนาะเขามีตารางมาให้เราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเขาส่งตารางมาให้ว่าใครจะต้องเข้ามารอบกี่โมงของวันจันทร์ ซึ่งมาสอบมานั่งสอบกับคอมพิวเตอร์ ส่วน เขาก็มีตารางวันอังคารด้วยไปที่ kitchen ตารางของวันพุธกับพฤหัสก็แบ่งกันเข้ามา เราก็แบบรู้ว่าโอเค week นี้มันเป็น week ที่แบบต้องเข้าตามตาราง แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบทั้งวันก็เราอยู่ช่วงเวลาไหนเราก็เข้าเวลานั้นอะไรเงี้ย ก็จะดูเหมือน week chill ๆใช่ไหมแต่ไม่ข้อสอบ การสอบฟังดูแล้วไม่ชิลเลยเขาบอกว่าข้อสอบมี 69 ข้อ วันของวันจันทร์นะแล้วก็เอาผ่านที่ 100% ซึ่ง ไอ้100%เนี่ยเราไม่ได้ทำได้ตลอดนะ เราสามารถเข้าไปทำครั้งหนึ่งก่อน แล้วครั้งหนึ่งอ่ะถ้าเราได้เกิน 85 เรามีสิทธิ์แก้ข้อที่ผิดแบบมีสิทธิ์แก้เพื่อที่จะให้ได้ 100 แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้100จริงๆ แต่เกิน 95 เราสามารถเดินไปคุยกับครูไป discuss ข้อที่ผิดแบบไปบอกว่าข้อนี้จะแก้เป็นอะไรได้อีกนิดนึง แต่ถ้าเราได้น้อยกว่า 85 ล่ะ ถ้าเราได้น้อยกว่า 85 ก็คือ <laughs> เรา สอบรอบสองไม่ได้ เราจะต้องแบบกลับบ้านไปอ่านหนังสือ แล้วก็มาสอบอีกครั้งวันต่อไป ก็คือเหมือนแบบสอบตกแล้วมาสอบซ่อมอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบก็โอ้ยข้อ ใน60ในที่เราเรียนอะที่เราเรียน2วันอะมีทั้งหมดประมาณแบบ100เกือบ100กว่าสไลด์อ่ะเกือบเกือบ200 100ปลายๆประมาณเนี้ยแล้วก็แบบมีแบบฝึกหัดอีก คือเราต้องกลับไปอ่านเยอะมาก ก็ความจริงอ่ะเราอ่านก่อนเรียนแล้ว เราก็พอเข้าใจคือตอนเรียนเราก็เข้าใจนะเราอ่านมาก่อนแล้วตอนฟังครูเราก็เข้าใจครูสอนแต่ทีเนี้ยเราจะจำได้ทุกอย่างหรือเปล่า มันก็ต้องทวนอีกทีก่อนสอบ เราก็แบบพยายามทวนถึงวันก็ทวนแบบวันอาทิตย์ก่อน ทวนจนหลับไปวันจันทร์ตื่นมาก็ทวนแล้วก็แบบไปสอบ ข้อสอบ เขาบอกมี 69 ข้อก็จริงแต่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ 69 หนึ่งข้อใหญ่มีหลายข้อย่อย บางข้อก็จะเป็น true false บางข้อก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น คำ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 แล้วก็มีเว้นให้ตอบแล้วเราก็เอาคำขึ้นไปตอบ หรือบางข้อก็จะมีให้กดแล้วก็เป็น choice ในประโยคหนึ่งอ่ะก็มีกดแล้วก็มีเลือก choice 4-5 ข้อ อีกประโยคที่2ก็กดแล้วก็มี choice ให้เลือกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ1ข้อก็จะมีประมาณแบบ 4-5 ข้อย่อย ซึ่งเราทำ69 ข้อก็100กว่าๆคือบางข้อก็ไม่มีข้อย่อยก็มี แต่ข้อที่มีข้อย่อยเยอะๆก็เยอะมาก เป็นภาพเป็นแผนผังให้เติมคำเติมอะไรก็ เยอะมากเลยข้อสอบ เราสอบไปเราถอนหายใจไปนิดหน่อยเพราะว่าแบบ ภาษาอังกฤษเยอะ เราต้องอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็แบบโอ้ย too much English อ่านภาษาอังกฤษอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ก็ โอเคสำหรับเราเราก็ผ่านมาได้แบบข้อแรกแรกสุดก็ได้เกิน 90%ก็ทำรอบสองแล้วก็ได้แบบ มันจะมีข้อที่งงมากๆอะข้อที่แบบถามเกี่ยวกับ ชื่อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราเดาแล้วมันดันไม่ถูก <laughs> อันเนี้ยนิดหน่อยเราก็เดินไปแก้นิดนึงแล้วก็ผ่านมาได้สำหรับวันจันทร์ ก็พอหลังจากวันจันทร์มาวันถัดไปความจริงอันนี้เขาก็ลงวันอังคารแล้วก็วันถัดไปเขาก็ให้เราไปเข้าที่ kitchen ไปเข้าสถานที่เรียนเลย ซึ่งเราเรียนที่สกาบราเป็นแบบติดทะเลเป็นโรงแรมใหญ่พอไปถึงโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในโซนนั้นที่ติดทะเลแล้วก็แบบโอ้ตึกนี้ <laughs> แล้วก็แบบ เขาก็ให้เราเหมือนพาเราไป induction เฉยๆอะไปเดินดูสถานที่ต่างๆ ไปดูจุดหนีไฟไปดูห้องครัวห้องอะไรอะไรอุปกรณ์อะไรจะอยู่ตรงไหน การพักเป็นยังไงอะไรเขาก็แบบเหมือนอธิบายเรา ซึ่งอันเนี้ยใช้เวลาสั้นมากประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดินทางจากที่นี่ไปก็2 ชั่วโมง <laughs> แต่ว่าไปทำไปตรงนั้นแค่ชั่วโมงหนึ่งแต่ก็แบบเขาก็ให้บัตรให้อะไรเรามาเรียบร้อยเพื่อที่อาทิตย์ถัดไปที่เรามาเข้าครัวจริง เราก็จะได้แบบมาถึงเข้าตามที่เขาบอกอะไรเงี้ยทำ process ตามนั้น ก็ จบแบบง่ายๆวันที่สองทีนี้วันที่สามของ week อันนี้เราต้องไปที่โรงเรียนเหมือนเดิม แต่ว่าเขาจะแบ่งตารางที่เราบอกว่ามันความจริงอ่ะมันจะอยู่พุธพฤหัสเลยในตารางเรียนปกติ แต่พอเอาเข้าจริงพอมาแบ่งย่อยก็คือใครที่เข้าวันพุธก็ไม่ต้องมาพฤหัสใครเข้าพฤหัสไม่ต้องมาพุธอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชื่อเราก็อยู่แบบพุธบ่ายเราก็โอเคงั้นก็ไปแค่ตอนบ่าย พอไปแบบ ไปถึงเราเห็นคนตอนเช้า คือความจริงเขาจัดแค่แบบเป็น2 2 2ใช่9 9ถึง11 11ถึง13แล้วก็12ถึง14แล้วก็คิดว่าครูเขาจะพักตอนที่13ถึง14อ่ะ ตอนบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสองเราคิดว่าครูเขาจะพัก แต่พอเราไปถึงก็แบบเฮ้ยเขาไม่ได้พักเขายังแบบสอบเลยมองเข้าไปในห้องคือเราก็แบบมองไปมันเป็นกระจกสีชาเนาะก็แบบ เฮ้ยมันนานอ่ะมันต้องเกิน2 ชั่วโมงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบแอบถามเพื่อนว่าแบบมันเกิน2 ชั่วโมงเหรอเพื่อนบอกใช่พอเข้าไปแค่ทีละแบบไม่กี่คน ก็โห ทีนี้ก็แบบ ฉันต้องอ่านหนังสืออีกไหมเนี่ยดูแบบมันเหมือนเป็นการตอบตัวต่อตัวข้างในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่พอถึงเวลาเขาก็มาเรียกเรียกแค่คนเดียวด้วยนะมาเรียกให้เอาเราเข้าไปแล้วก็แบบให้เราทำการทดสอบต่างๆเลยก็มันก็คือแบบฝึกหัดที่เราทำ week แรกอ่ะมันเป็นแบบฝึกหัดปึ้งใหญ่เนาะมันก็จะมีข้อที่ยังเหลือมันเหมือนเป็นการสมมุติสถานการณ์ว่าแบบ เออถ้าสมมุติคุณไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมา แล้ว ต้องทำยังไงหรือไม่ก็ถ้าเกิดการ cut ของ เกิดการแผลเกิดแผลขึ้นมาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอธิบายเขาว่าแบบเราจะทำยังไง แล้วถ้าเกิดเทอร์โมมิเตอร์มันยังไม่ได้ calibrate มันใช้มานานแล้วอะไรเงี้ยเราต้องทำยังไงเขาก็มีแบบ station ให้เลยให้เรา calibrate ให้เขาดูจดค่าจดอะไร ก็มีแบบการตั้ง station ของ พวกอาหารคล้ายๆอาหารบุฟเฟ่อะไรที่เขาตักๆตั้งไว้ แล้วก็ให้เราวัดอุณหภูมิว่าอุณหภูมิที่แบบอาหารที่ตั้งมันเท่าไหร่มันอะไรยังไง แล้วเราต้องดีไซน์ว่าเราจะทำยังไงกับอาหารนั้น เราจะ reheat หรือเราจะทิ้งหรือเราจะทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ ทำตามสถานการณ์นั้นเขียนตอบ แล้วก็จะมีการรับวัตถุดิบ เขาก็จะมีแบบพวกวัตถุดิบต่างๆ มาอยู่ในกล่องโฟมให้เรารับให้เราเช็คอุณหภูมิ เขียนอุณหภูมิทุกอย่าง แล้วก็แบบเขียนการรับเขียน condition อันไหนต้องตีกลับบ้าง เพราะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบเขียนเขียนเขียนแล้วก็เอาไปให้เขาเช็ค แล้วก็มีการตรวจสอบอุณหภูมิตู้เย็นไปตรวจสอบอุณหภูมิตู้เย็น แล้วก็เขียนทั้งหมด แล้วก็หาว่ามีอะไรที่ไม่โอเคในตู้เย็นนั้น ก็แบบเขาบอกให้ไปหามาสองสามอย่างแบบ เราก็ต้องไปหาอันไหนมันหมดอายุอันไหนมันแพ็คไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นตู้เย็นที่เขาใช้จริง เราก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันอันที่แบบเขาใช้แล้วเตรียมไว้ทำเพราะว่าตอนนั้นเราไปเขาก็มีคลาสแบบคลาสเรียนของ pastry ของขนมอบอะไรพวกเนี้ยเขาทำช็อกโกแลตกันอยู่เนาะแล้วก็แบบเอ๊ะเขาทำอยู่แล้วเขาเอามาวางหรือเปล่ามันใช้ด้วยกันก็งงๆ แต่ว่าเราก็พยายามหาอะไรที่มันหมดอายุ แล้วก็เอาไปรายงานเขา แล้วก็จะมีเกี่ยวกับแบบ ถ้าอยู่ spill พวกแบบแอลกอฮอล์เอ้ยไม่ใช่แอลกอฮอล์พวก chemical ถ้ามันหกจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องตอบให้ตรงประเด็นเขานะ ถ้าหกปุ๊บเช็ดไม่ได้นะ เราต้องแบบต้องไปอ่าน SDS ดูว่าต้องทำยังไง แล้วก็ทำแล้ววิธีการถูพื้นมันต้องถูท่าไหนก็แบบสาธิตให้เขาดูอะแล้วก็มีอะไรอีกอะการจัดพวก shelf ต่างๆ เขาก็จะแบบไหนจัด shelf นี้ให้เขาซิแล้วก็แบบต้องไปแบบไปจัด อะไรประมาณนี้คือมันละเอียดยิบย่อยกว่านี้จะมีแบบพวกแคทพวกแบบ ชามช้อนส้อมอะไรอย่างนี้ให้เราเขียนด้วยว่าคน condition มันโอเคไหมอ๋อทีนี้มีเรื่อง allergy ด้วย ก็คือเขาเอาเมนูมาให้เมนูหนึ่งแล้วบอกว่าเขาเออฉันอยากให้คุณทำเกี่ยวกับคนที่มี allergy นี้ ต้องทำยังไงเราก็ต้องมองบอกว่าจะเอาอันไหนออก เพราะว่าแบบมัน เกี่ยวข้องกับ allergy นั่นนั่นนั่นอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบอ่านเมนูแล้วบอกแล้วคำถามถัดไปคือ คนท้องกินปลอดภัยไหมอันเนี้ยแบบกินได้ไหมแล้วก็แบบอ้าวคนท้องกินได้ไหมอยากกินก็กินได้เปล่า <laughs> หรือไม่ได้ อันเนี้ยงงมากว่าจะต้องตอบยังไง เพราะว่ามันเป็นเมนูสลัดตอนแรกก็แบบงงว่าแบบ เอ๊ะ สลัดมันดูมี oil เยอะหรือเปล่า คนท้องกินไม่ได้ ก็พยายามตอบก็เหมือนมันไม่ใช่ ก็เลยแบบ อ๋อ สลัดมันน่าจะแบบไม่ได้ ปรุงสุกเต็มที่ เพราะมันเหมือนเป็นการเอา อะไรมาแล้วก็มาคลุกเป็นสลัด มันก็ไม่ได้ไป heat ครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องดูดีๆ ว่ามีอะไรที่มันไม่ได้ heat ไม่ได้ฆ่าเชื้อหรือเปล่าหรือไม่รู้อันนี้ก็ตอบอะไรไปไม่รู้อะก็แบบพูดพูดพูดไปเกี่ยวกับ heat heat เนี่ยแต่เรายังไม่ค่อยจับประเด็นตัวเองเลยว่าพูดอะไร แล้วเขาก็บอกว่า yeah you correct อะไรเงี้ยแบบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบพาไปทำอันต่อไป ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณแบบเกือบ2 ชั่วโมง แล้วก็จบวัน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือของ week นี้ <laughs> week นี้ดูสั้นๆเนาะเพราะว่าเราก็พูดคร่าวๆว่าเป็นเกี่ยวกับสอบ แต่ว่าอีสอบวันแรกเนี่ยเป็นสอบที่แบบเยอะมากตื่นเต้นมาก แต่เราก็ทำไม่ช้าคือของเราอ่ะเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแบบเข้าไปอ่านอ่านอ่านทำแล้วพอมันผ่านล็อตแรกเสร็จเราก็แบบจดข้อที่ผิดแล้วก็แก้เฉพาะข้อที่ผิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ของเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ของเพื่อนเพื่อนทั้งหลายที่เขายังอยู่ต่อมีตั้งแต่2 3ยัน4 ชั่วโมงเลยบางคนใช้เวลา4 ชั่วโมงแบบ เราถามว่าแบบเออการสอบเป็นยังไงบ้างเขาบอก horrible <laughs> ฉันใช้เวลา4 ชั่วโมงในการสอบ ก็แบบรู้สึกแบบสงสารเหมือนกันนะว่าใช้เวลาแบบนานมาก แต่ของเราเราก็รู้สึกเบื่อนิดๆเพราะว่าพอเราเรียนเสร็จเร็วอย่างเราแบบไปชั่วโมงหนึ่งเสร็จ ไปอีกวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเสร็จมันแบบมันว่างอะ <laughs> มันว่างแล้วเราก็บอกลางานไปแล้ว แล้วเราก็แบบ เอ๊ะเราจะทำอะไรอะอะไรประมาณเนี้ยก็แบบนั่งเบื่อเบื่อหาอะไรกินก็ใช้เงินส่วนมากเดินไปเดินมาในเมืองก็เสียตังค์ก็แอบเซ็งๆนิดนึงคิดถึงแอบคิดถึงชีวิตแบบสมัยแบบเออทำงานนู่นนั่นนี่เยอะๆ แต่เดี๋ยวอีกสักพักเราก็ค่อยเริ่มเตรียมหางาน น่าจะลองเรียนเรายังไม่ได้ลงครัวเลยเราจะเริ่มลงครัว week หน้ากัน week ที่3 3ถึง8จะเป็น week ที่แบบเราเรียนทฤษฎีวันจันทร์แล้วเราก็ไปลงครัววันพุธพฤหัสซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบพุธพฤหัสเขาก็จะมีตารางย่อยๆของเขาอีกทีอ่ะก็มันจะมีวันหนึงเป็นครัวนี้ วันหนึงเป็นอีกครัวหนึ่งตอนที่เราไปดูสถานที่เขาจะมีครัวสามชั้นเนาะก็ครัวชั้นบนอาจจะเป็นแบบ practice บางอย่าง ครัวชั้นล่างก็จะเป็นครัวที่เขาใช้จริงก็อาจจะเอาไปลงไปแบบทำอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกที week หน้าว่าอพอลงครัวจริงมันเริ่มเป็นประมาณไหน week หน้าอาจจะแค่แบบลงไปแบบฝึกอะไรนิดๆ เช่นแบบไปหั่นแครอท <laughs> อะไรหรืออะไรประมาณนี้แบบไปนิดๆหน่อยๆ แล้วมันก็จะค่อนข้างแบบอาจจะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทีนี้สำหรับ week นี้มันก็ไม่มีอะไรมากแหละ มันก็จะมีประมาณเนี้ยไปสอบไปครัวไป induction แล้วก็สอบแบบของ practical อีกที แค่นี้เลยจบแบบงงๆ ว่างๆ วันนี้เราก็กลับมาทำงาน ทีนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะลงพวกรูปให้ดูบ้างนิดๆหน่อยๆดีไหม เราอาจจะ แปะท้ายคลิปหรืออาจจะไม่แปะ คือเราก็พยายามจะไม่แบบบอกชัดๆว่า เรา เขาเรียกอะไรอะ เราแบบเรียนที่ไหนยังไง เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะเล่ารายละเอียดใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันไปลิงก์มากๆเข้าแล้วเกิดโรงเรียนได้ยินแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เป็นผลดีแต่เราก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพ เราก็เลยยังคิดอยู่ว่าเราอาจจะแปะรูปไปข้างหลัง หลังจากจบคลิปแปะนิดๆหน่อยๆ อะไร ประมาณนี้ เอาล่ะทุกคนเราต้องขอจบการพูดครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเพื่อนเรามาทำงานอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่วีคหน้านะคะ